เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Ultimate Champion Beta ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวเกมฟุตบอลนะเพื่อนๆโอเคนะครับวันนี้เรามากับเกมสายฟรีก็เล่นได้อีกหนึ่งเกมนะครับห่างหายกันไป7วันเลยนะครับก็ผมกลับมาจากญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปเที่ยวสนุกสนานมานะครับก็โอเคนะครับวันนี้มีเกมฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ต้องเล่นเลยนะครับเพียงแค่จัดตัวละครหรือว่าอะไรนะก็เกมเป็นแนวฟุตบอลนะครับก็คือในเรื่องของตัวเกมหรือว่าเว็บไซต์นะครับเราล็อกอินผ่านในเรื่องของตัวอีเมลนะครับส่วนตัวผมใช้ในเรื่องของตัว Gmail ในการเข้ามานะครับเข้ามาเล่นนะเพื่อนๆถ้าใครที่อยากใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับมันก็มีล็อกอินให้หลากหลายนะเพื่อนๆโอเคนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามานะครับจะมีให้เลือกตัวการ์ดตำแหน่งต่างๆนะครับเราก็เลือกไปตามงบที่มันให้มาก็คือ 100G นะครับมันจะมีเหรียญทองกับเหรียญ M เนาะจะเป็นเหรียญอะไรเหรียญ C นะครับ 100C นะครับแล้วก็ไอตัวเหรียญ M เราจะได้มาจากการปลดล็อกต่างๆนะครับเป็น quest นะตรงนี้คือผมทำ quest อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับคือเกมนี้นะครับการได้เงินนะครับจะนับในเรื่องของตัว point นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะเป็นตัวของPIS นะครับตัวนี้เนาะ ก็สมมุติถ้าแต่ละแมตช์นะครับหรือว่าตัวละครตรงตัวนั้นอ่ะเราโชว์ฟอร์มดีนะครับมันก็จะได้ point นะเพื่อนๆอ่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยก็คือตัวของผมไม่แน่ใจว่า ผมไม่เก่งในเรื่องของตัวนักฟุตบอลนะครับชื่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะก็อย่างคนนี้นะครับแต่จะเตะวันที่10นะครับเพื่อนๆก็เหลืออีก4วันนะแต่ละคนนะครับมันจะขึ้นว่ามีแมตช์มีการเตะหมดเลยนะครับทุกคนเลยนี่คนนี้ก็มีนะครับคนนี้ก็มีคนที่ไม่มีก็คือคนนี้นะครับ นี่นะนี่คนนี้ไม่มีนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนตัวได้นะเพื่อนๆสมมติถ้าไอคนนี้ไม่มีแผนที่นะครับเราต้องบิวทีมใหม่นะครับ อย่างคนไหนคนนี้ใช่ปะ เรา เอาออกไปก่อนนะครับ นี่คนนี้ออกไปก่อนเราอยากเอาคนนี้เข้ามา แล้วก็คนนี้เสริมนะครับ ผมไม่แนะนำว่าสมมุติถ้าตัวไม่มีแบบแข่งอ่ะเพื่อนๆผมแนะนำว่าให้เอาออกดีกว่านะเพราะว่าเราจะได้ point น้อยมากนะครับ อันนี้มีไหม อันนี้มีนะครับ เนี่ยอยู่ในทีมลีกยูไนเต็ดนี่ ใช่ไหม ลีกใช่ไหมเนี่ย อันนี้มีเตะนะครับ โอเคนะครับเราก็ confirm แล้วถ้ามันขึ้นเตือนนะครับมันยังไม่มีให้เรากด confirm เนี่ยเราก็ต้องเลือกกัปตันทีมก่อนนะเพื่อนๆนะครับอย่างนี้เรามีแผนที่เตะหมดเลยนะครับใช่ลีกปะไม่ใช่เนาะ นึกว่าลีกนี่ลีกยูไนเต็ด ที่พรีเมียร์ลีกนะครับก็ของผมน่าจะมีอาร์เซนอลนะครับอยู่1ตัวแล้วก็มีตัวของทีมนี้นะผมไม่แน่ใจว่าทีมนี้ชื่อทีมอะไร คุ้นๆอยู่ เชฟเหรอ โอ้โหไม่เก่งชื่อทีมด้วยนะครับเพื่อนๆก็ตามนี้นะครับในเรื่องของตัวเกมเราเล่นเสร็จแล้วใช่ปะอันนี้ผมมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็ ตัวอย่าง นี่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นนะครับ คือตัวอย่างไอ้ที่แล้วของผมอะผมมี ในเรื่องของตัว point นะครับตัวของนี้นะ อยู่ที่640นะครับ อันนี้คือคนที่ โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ในเกมนั้นนะเพื่อนๆ นี่โดนใบเหลืองด้วยนะครับ เราก็จะได้คะแนนมานะครับ คะแนนพวกนี้จะรวบรวมนะครับ ในตัวต่างๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ในเรื่องของตัว แมตช์ที่จะเล่นหรือว่าอะไรเนี่ย เราจัดเข้ามาดีกว่านะครับ ถ้ามันไม่มีแมตช์เนี่ย คือมันก็เราก็จะไม่ได้ point นะครับ อย่างที่1อ่ะเขามีตัวละครที่ดีนะครับ คือแบบตัวละครเขาดีด้วย แล้วก็ฟอร์มดีอะไรดีนะครับเขาจะได้ point เยอะ เมื่อเราได้ point นะครับ เราจะได้ในเรื่องของตัว reward นะครับ reward นะครับ ถ้าเรา point ถึง 2,000 เนาะ เราจะได้แบบเก็บ reward หมดเลย แล้วก็การ์ดนะครับ ดีที่สุดก็คือให้มาได้ 150 กับการ์ด common 1นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น week ไปนะ เกมแต่ละ week นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็น 48 นะเพื่อนๆ ก็เล่นฟรีนะครับ ส่วนตัวผมก็ได้มาเนี่ย เราก็สามารถไปซื้อตัวละครได้นะครับเราก็สามารถจัดว่าเอ้ยตัวเนี้ยเราอยากเล่นแบบทีมนี้ คือไอ้นี่กำลังฟอร์มดีนะครับ คนไหนฟอร์มดีนะครับ เราจะได้ในเรื่องของตัว point ยิ่งเยอะนะเพื่อนๆ ก็โดยรวมนะครับที่ผมได้มาเนี่ยผม น่าจะอาทิตย์ที่แล้วเนาะ อาทิตย์ที่แล้วผมได้มา 640 นะครับ ไม่ถึง 1,300 นะครับ ก็เลย แตกพ่ายไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ค่อยๆพัฒนาทีมเราไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ ก็อันนี้คือรอแข่งอีก 3 วันนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ ทีนี้นะครับวิธีการดูนะครับ การดูตัวละครหรือว่าอะไรก็เราก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าเป็นตัวโหดๆอ่ะมันจะแพงมากเลยนะเพื่อนๆ ไอตัวนี้ราคาอยู่ที่7ดอลนะครับ การ์ดม่วงเห็นไหม นะครับบวก 30% นะครับ ในเรื่องของตัว โบนัสด้วยนะครับ นี่มันมีแพงด้วยนะเพื่อนๆ เอาดูแบบตัวที่แพงที่สุด น่าจะอยู่ในลีก คือฟุตบอล คือเว็บไซต์นี้นะครับ ยังไม่แบบว่าลีกยังเป็นลีกที่แบบผมไม่รู้จักชื่อเลยนะครับ แต่มีอาร์เซนอลนะ นี่ไงตัวอาร์เซนอล นะครับ นี่มีของอาร์เซนอลด้วยนะครับ นี่ไงมีซาก้านะครับ รู้จักอยู่ นะเห็นปะเพื่อนๆเห็นปะ คือเว็บนี้แม่งแบบอาร์เซนอลจัดๆนะครับ แล้วเขาก็จะเซ็นในเรื่องของตัวทีมต่างๆไปนะครับ มีลิขสิทธิ์อย่างดีนะ เพราะเขาเอาตัวของหน้าตัวละครมาได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตลาดถ้าเพื่อนๆบอกอุ้ยน่าจัดว่ะ น่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ แล้วก็มีตัวแพ็คด้วยนะครับ แพ็คนี้ ตอนที่เรามีในเรื่องของตัวเงินอ่ะเพื่อนๆ มันสามารถซื้อได้1ครั้งนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็สามารถซื้อได้อีกนะครับ เห็นปะแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราสามารถซื้อได้1ครั้งนะครับ อันนี้คือผมสามารถซื้อได้นะ ผมมี150ใช่ปะผมก็ดูว่าเฮ้ย150อันไหนแบบจัดอันไหนได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ อย่างอันนี้คือ99นะครับ เราจะได้แพ็คไอตัวนี้มานะซูเปอร์อะไรซูเปอร์ลิก้าใช่ปะ กลุ่ม1นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ กลุ่ม2กลุ่ม3นะครับ นี่ตรงนี้ก็ลาลิก้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่ก็มี700นะครับ ประมาณนี้เลย นี่คือเป็นแพ็คนะ อันนี้เปิดดีไหมเพื่อน เราลุ้นกันดีไหม น่าสนใจอยู่เนาะ โอกาส drop common นะครับ 100% เลย <laughs> ซื้อไม่ได้ด้วยนะครับเราซื้อได้แต่แพ็คนั้นนะ โอเคนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว add friend นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็มาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับเพื่อนกันได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมีการ์ดแจกอะไรแจกอะไร อันนี้ก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เรามาเคลมในเรื่องของตัว reward ได้นะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดแพ็คให้เพื่อนดูเลย นะครับ มันเป็นแพ็คไอ้นี่แหละ เป็นแพ็คเหรียญเงินเป็นแพ็คเงินนะ อันนี้ก็เหลือเราปลดล็อกอีก อันนี้เคลมไปนะครับ เราได้ปะเห็นป่ะเราได้ reward นะครับ นี่เราก็รับมาเรียบร้อยละ หมดแล้วเนาะ น่าจะหมดละ นี่นะครับ ก็คือผมเล่นมา 2 อาทิตย์แล้วนะครับ 46 47 อะไรนี้นะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น reward ในแต่ละ season อะไรแบบนี้นะครับ season หนึ่งก็ ประมาณ 4 อาทิตย์นั่นแหละนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของตัวกระเป๋านะครับ ก็ตัวกระเป๋านี้ครับ จะสามารถ login ได้ 2 รูปแบบนะครับ จะเป็นในเรื่องของตัว MetaMask นะครับUniswap นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสนใจเลยนะ ว่าจะ login แบบไหนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวราคาเหรียญนะครับ นี่มันก็เห็นปะเราได้เงินมาฟรีๆเลย 3 ดอลเพื่อนๆ อันนี้สามารถถอนได้ไหมถอนได้นะครับ โดยที่เราต้อง connect ในเรื่องของตัว MetaMask ก่อนนะเพื่อนๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่กระเป๋าไหนวะเนี่ย อยู่กระเป๋า2นะครับไม่ใช่ ใช้ไม่ได้นะครับ นี่คือ withdraw นะครับเพื่อนๆ ก็ อันนี้คือ น่าจะฝากนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่เราต้องเชื่อมต่อ connect ในเรื่องของตัว MetaMask ก่อนนะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ก็ในเรื่องของตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็มีแค่ ให้เรามา build ทีมนะครับ ตอนเราเริ่มต้นมันจะมีเงินให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค่อยเก็บเหรียญ M ไปเปิดแพ็คนะครับ เจอตัวละครดีๆที่แบบมันมีเตะอ่ะเพื่อนๆคิดว่าแบบเอ้ยไอเนี่ยฟอร์ม ทีมนี้ดีนะครับ แต่เราเลือกมาครบเซตอย่างเงี้ย อย่างน้อยมันเราก็ได้ point นะเพื่อนๆนะครับ เราได้ point นะ ก็รอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปในการถอนให้เพื่อนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบายจ้า